รู้หรือไม่ดอกอลิสซัมคือดอกไม้อะไร ดอกอลิสซัมหรือชื่อไทยก็คือดอกหวานตาหวานใจ เป็นดอกไม้ขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมจากนักจัดสวนทั่วโลก โดยลักษณะที่โดดเด่นก็คือ ดอกขนาดจิ๋วที่บานกันเป็นช่อแน่น เหมือนกับพรมดอกไม้และมีกลิ่นหอมหวานทำให้สร้างบรรยากาศที่ดีให้แก่ผู้ที่ได้ชื่นชมครับ ดอกอลิสซัมมีถิ่นกำเนิดในแถบเมดิเตอร์เรเนียน จัดเป็นไม้ล้มลุกอายุสั้น หรืออาจจะเป็นไม้หลายปี โดยขึ้นอยู่กับสภาพอากาศที่เหมาะสม มีลักษณะเป็นพุ่มเตี้ย สูงประมาณ 10-30 เซนติเมตร ลำต้นแตกกิ่งก้านมาก ใบมีขนาดเล็กเรียวแหลม ดอกอลิสซัมเป็นดอกไม้ที่มีขนาดเล็ก ประกอบด้วยกลีบดอก4กลีบ ออกรวมกันเป็นช่อที่ปลายยอด มีหลากหลายสีสัน ด้วยความที่ดอกมีขนาดเล็ก และบานพร้อมกันจำนวนมาก จึงทำให้พุ่มของดอกอลิสซัมดูหนาและสวยงามครับ ด้วยขนาดที่กระทัดรัดและการออกดอกที่ดกทำให้ดอกอลิสซัมนิยมปลูกเป็นไม้คลุมดินตามขอบแปลงสวน ปลูกในกระถางแขวนเพื่อให้ดอกห้อยลงมา หรือปลูกแซมกับดอกไม้ชนิดอื่นๆ เพื่อเพิ่มสีสันและความสวยงามให้กับสวนได้อย่างลงตัวครับ